สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะพี่น้องมาพบกับพี่ใจพารวยอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้พี่ใจจะพามาสรุป สี่นอยนะคะสี่นอยของวันที่ยี่สิบสี่กันนะคะเพื่อนจ๋าเรามาสรุปกันเลยเนาะ นอยเฉพาะกิจนะคะผลที่ออกห้าเจ็ดสองหกศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า หกศูนย์ก็จะมาในเอ่อ ตัวกลับเนาะ นะคะเข้าที่เด่นศูนย์เนาะ นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้แล้วก็ ห้าเจ็ดสองนะคะ ห้าเจ็ดสองก็มาที่สองเจ็ดเนาะ สองเจ็ดตัวกลับนะคะสำหรับอันนี้ก็เข้ารูดหกนะคะ นะคะเจ็ดสองตัวกลับนะ เข้าอยู่ในตัวที่สองนะคะเพื่อนๆจ๋าต่อไปน้อยน้อยพิเศษค่ะพี่น้องจะน้อยพิเศษผลที่ออกแปดเก้าห้าศูนย์สี่นะคะ เก้าห้าไม่มีนะคะพี่น้อง สำหรับศูนย์สี่เราก็มาในเด่นศูนย์เนาะพี่น้องจ๋ามาในเด่นศูนย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สองศูนย์แล้วนะคะผู้จ๋า ตัวกลับเนาะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ตัวกลับหกศูนย์ตัวกลับสี่ศูนย์ชัดตรงนะคะในชุดรวมเนาะ นะคะสำหรับวิ่งรูดพี่ใจหลุดเนาะ แต่ว่าไปได้วิ่งหลักร้อยเนาะอยู่หลักร้อยนะคะพี่น้องส่วนสองตัวหลุดนะ สำหรับน้อยปกติค่ะพี่น้องจ๋าน้อยปกติผลที่ออกสองหนึ่งแปดห้าแปดนะคะ หนึ่งแปด เราก็มาในชุดรวม นะคะ อ่า มาในหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ห้าแปดนะคะห้าแปดก็มาวิ่งรูดนะคะได้ห้านะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ได้รูดนะห้าแปดนะคะพี่น้องจ๋า เนาะห้าแปดได้รูดนะคะ แล้วก็รอบ วี ไอ พี ผลที่ออกเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง พี่น้องจ๋า หนึ่งสองมาคู่เลยนะคะ หนึ่งกับสองนะคะพี่น้องหนึ่งสองมานะคะ อ่าตัวเด่นเด่นวิ่งรูดมาคู่เลยแล้วก็ข้างบนหนึ่งศูนย์ มาได้ทั้งเจาะมาทั้งรูดสามเด้งเลยวันนี้นะคะพี่น้อง วันนี้สามเด้งเลยนะ ตัวนี้เสียดายเนาะถ้าเป็นหนึ่งศูนย์สองก็จะโต๊ดเลยนะพี่น้องจ๋า นะมันมาเก้าหนึ่งศูนย์เนาะ โอเคแล้วกับแล้วก็หนึ่งสองมาตัวเจาะนะคะแล้วก็มาทั้งคู่เลย นะคะเด้งเด้งเด้งสามเด้งเลยนะอันนี้ สามเด้ง สี่เด้งห้าเด้งเลยเพราะว่ามันมาตัวชุดด้วยนะคะได้ตัวเจาะด้วยนะคะเพื่อจะ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาหยิบมาจับเอาตัวเลขเนาะสำหรับวันที่ยี่สิบสี่เนาะเราไปต่อของวันที่ยี่สิบห้าก่อนจะไปต่อยี่สิบห้าแล้วก็มาคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ้า โอเคเราไปต่อของวันที่ยี่สิบห้านะคะสำหรับวันนี้พี่ใจให้เด่นอยู่ที่สอง สาม สี่นะคะ อันนี้เลขตัวแทนสำหรับจับคู่สองตัวสามตัวเนาะพี่ใจก็พูดอยู่ว่ามีสิทธิ์มาสองตัวสามตัว ส่วนเด่นสองพี่ใจก็จะวางเจาะไว้ให้นะคะเพื่อนจะ วางตัวเด่นและตัวเจาะให้นะคะในล็อกนะคะก็ อาจจะหลายตัวนะแต่เพื่อนๆก็มาดูตัวเด่นก่อนว่ามันชนกับตัวไหนนะพี่น้องจ๋า อ่าพี่น้องต้องดูตัวตัวที่แบบชนกันด้วยนะคะ เนาะ สำหรับสามเจก็จะวางไว้ให้เพื่อนๆชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อ่าไม่ชอบตัวที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถหยิบจับเอาได้ตัวที่ไม่เจาะไม่ติ๊กก็มาได้นะพี่น้องจ๋า โอกาสจะมาได้หมดนะคะ อ่าสำหรับเฉพาะกิจก็ให้เด่นที่สองกับสาม สามกับแปดตัวเดียวกันพิเศษสองกับหนึ่งปกติศูนย์กับสี่ สี่กับเจ็ดพี่น้องกันนะคะพี่น้องส่วน วี ไอ พี พี่ใจก็ จะเป็นแปดกับเก้า แปดกับสาม เก้ากับหกนะคะวางให้ สำหรับฝั่งนี้พี่ใจก็จะให้ประจำอยู่เน้นรูด หรือเพื่อนๆจะจับเอาตัวเด่นในนี้มาจับกันก็ได้นะได้ทั้งสองตัวสามตัว หรือชอบรอบไหนก็สลับได้อย่างเมื่อวานก็สลับรอบเนาะ อ่าบางทีคำนวณ ตามแต่ละรอบของเขานะคะแต่ว่าเขาก็ไปออกสลับรอบก็มีนะคะพี่น้องจ๋า นะคะเพื่อนเพื่อนจ๋าก่อนจะ หยิบจับก็ดูตัวเด่นก่อนนะคะว่ามันชนไหมมันจะมีชนนะวันนี้รู้สึกจะมีชนนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับเด่นแต่ละรอบก็มีชนชุดรวมข้างบนนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้นะคะพี่น้องจ๋าก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆหาตัวเลขสวยๆมาฝากพี่น้องทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันค่ะสวัสดีค่ะ